สวัสดีครับวันนี้ผม แอดมิน เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้100%นะครับหรือเพจเจโมบางกรวยนะฮะ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโยนีโยนีเป็นเครื่องราง เกี่ยวกับด้านเมตตามหาเสน่ห์นะครับ นะฮะอันนี้เป็นโยนีที่หลวงพ่อตี๋ นะครับวัดหูช้าง เป็นคนจารอักขระเป็นเครื่องรางที่สร้างน้อยที่สุดในงาน handmade งาน handmade คือ ไม่ว่าจะเป็นการตีเบี้ยใช้มือตีนะครับแล้วก็จารด้วยมือไม่ได้จารด้วยเครื่องนะครับปลัดหรือว่าโยนีเนี่ยก็จะต้องให้ช่างศิลป์ทางวัดเป็นคนเหลานะครับ นี่อันนี้ โยนีสังเกตก็คือว่าส่วนใหญ่ที่หลวงพ่อตี๋ท่านจารหรือออกจากตู้วัตถุมงคลนะครับจะจารคำว่าอิทะคมะนะครับนี่คือตัวอิทะคมะนะครับ เป็น ภาษาขอมนะครับเกี่ยวกับเสน่ห์นะครับเป็นหัวใจขุนแผน นะครับหัวใจของขุนแผนนะครับแล้วก็จะลงอิทะคมะนะครับแล้วก็ ข้างหน้าบางตัวก็จะเป็นลงคำว่าปา สุ อุชานะครับอันนี้เป็นตัวปิของเป็นยันของหลวง พ่อตี๋ก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลงตูดประหลัดขิกหรือในโยนีนะฮะก็จะลงคำว่าปิโยในตัวนี้ตัวปิโยนะครับ ปิโยเทวามนุสสานังนะฮะ นี่ก็จะลงมะอาอุ นะครับ นี่ลักษณะมีหลายแบบนะครับต่างกันตามยุคนะครับ ก็จะเหลาศิลป์ทางวัดก็จะเหลานะครับและบางตัวก็จะส่วนใหญ่ก็จะลง เป็นหัวใจคาถาเกี่ยวกับปลัดขิกเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็อ่านว่าจิตตังพระกิรินิเมนะครับ นี่เป็นการเรียกจิตหญิงจิตชายนะครับนี่ จิตตังปุริโสอันนี้เป็นหัวใจชายนะครับจิตตังพระคิรินิเมเป็นหัวใจหญิงคือหญิงชายทั้งหลาย นะครับเมตตาตัวของผู้ที่พกใช้นะครับ นี่ เป็นเครื่องรางที่หายากสร้างน้อยที่สุด ในงาน handmade ของทางวัดหูช้างนะครับนี่ พี่ท่านใดสนใจ อยาก จะเช่าบูชานะครับก็ทักได้ที่เพจเครื่องรางสายวัดหูช้างแท้100%นะครับ เบอร์สนใจติดต่อ 096 นะครับ9709842นะครับ หรือทาง Facebook หรือทาง เพจเจโมบางกรวยนะครับ นี่เป็นเครื่องรางที่หายากแอดมินขอนำเสนอเลย นะครับ ฝากกดติดตาม นะครับก็แอดมินมีโอกาสจะมาให้ความรู้เรื่อยๆฝากติดตามที่ YouTube นะครับฝากกดไลค์นะครับ สวัสดีครับ